เอา กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาไม่เลี้ยวพี่ ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลยนะ ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อเป็นไงเป็นไงนะครับ ที่สำคัญเลยพี่ซูเปอร์แมนกูกลับมาแล้วนะครับเพื่อนหลังจากใช้งานไม่ได้เป็นเดือนเลยนะครับเพื่อนๆคิดถึงเหลือเกินกลับมาใช้งานได้สักทีนะครับเดี๋ยวจะได้มีแบบวิดวิวมาบ้างนะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่เกม Sugar Rush นะครับเพื่อนของค่าย Pragmatic หรือว่า PP นั่นเองก็ เกมนี้ยังไม่เคยอัพเลยนะครับสำหรับช่องจ่าเอียงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆก็ต่อในช่วงกลางวันนะ ทุนมา 1,591 แต่ตั้งต้นจริงๆคือ 300 นะครับแต่ในช่วงกลางวันของจ่าเอียง Channel สามารถไปย้อนรับชมได้นะครับเพื่อนๆอันนั้นคือช่องหลักเลยนะครับก็มาสานต่อในช่วงเย็นกับจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆแต่จะเล่นวิธีไหนแบบไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลย จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลย ก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ Joker นะครับเพื่อนๆค่ายละ 4 เกม แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่านไปนะครับเพื่อนๆแต่การแจ้งเกมมันก็มา100%นะในความเข้าใจสล็อตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆมันมีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ การแจ้งเกมก็อยู่ปัจจัยหลายอย่างการเดิน bet การปรับ bet อะไรประมาณนี้ทุนด้วยที่สำคัญถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะมาอุ้ยเดี๋ยวไปเดินก่อนนะครับ bet 10ซื้อแน่นะครับ แต่จะไม่ซื้อแบบ บ้าๆบอแล้ว จะซื้ออิง scatter โอ้โหลายมาสวยจังวะ โอ้โห177 bet 10แตกหนึ่ง รอบนอก นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือซื้อเลยนะครับลายเมื่อกี้ เนี่ยพี่ซุปกูนะครับ กลับมาใช้งานได้ทีนะครับ รอตั้งนาน ดาวเขียวกลางวันก็ ลูกอมชมพูนะครับ หมุนสุดท้ายเลยนะครับ ช่วยไว้โอ้โหหัวใจส้มมาอีกแล้วว่ะ เอ้ยถ้าลายแบบนี้กูยิ้มเลยนะ ถ้าข้างนอกมาแบบนี้กูยิ้มเลยเดี๋ยวรอ free game ก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ step ของกูที่ใช้หนูดีมาอีกแล้ว102 บาท ดาวเขียวอีกแล้ว โอ้โหถ้าในเกมนี่บันเทิง รอบสองแล้วพวกมึง เดี๋ยวรอ scatter ก่อนนี่แบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย step กูคืออิง scatter นะครับ ยิ่งมีรายจ่ายงี้ซื้อเลย นะครับ ไปสัก 1,500ดีกว่า ตอนนี้ 1,800แล้วบวกมา300มา 1,500นะครับ พอที่ซื้อไอ้ scatter นี่เพราะว่าเราลุ้นฟรีในฟรีไงเกมนี้นะครับ โอ้ยมีแดงมีเหลือง มีเหลืองมาดิ มีแดงไหมโอ้โห ยังไงมีม่วง ตัวไหนก็ได้ต้นคลิปนะครับต้นหมุน โอ้ลูกอมชมพูนะครับให้ตัวคูณกระจายเยอะที่สุดนะครับ6หมุน มีม่วงมีมาดีว่ะวันนี้ โอ้โห4หมุน ตอนนี้130ดาวเขียว มีแดง ยังไงต่อ เม็ดม่วง เบาจัดเอ้าโอ้นั่นไง มาแล้วในฟรีบวก10เอาละเอาละกูยิ้มเลย นะครับเกมนี้ยิ่งเกมนี้ด้วยยิ่งเฮแน่นะครับในฟรีนี่ โอ้โหยิ่งโหดนะครับตัวคูณขอลายคำนวณออกมาสวยโอ้โหสวยว่า545แล้ว ตัวคูณเริ่มกระจายแล้วนะครับ ยิ่งหมุนเยอะนะครับ ยิ่งเยอะประสบการณ์เลยเกมนี้ มีเหลือง สวยมาก 1,300 แล้วจะคืนทุนแล้วโอ้โห 1,068เหลืออีกเท่าไหร่10หมุน อย่าว่าวอย่างเดียว โอ้ย โอ้โหมีม่วงอีกฟรีนึงมา หล่นไหม โอ้โหเกมนี้ มันต้องมาโป้งเดียวเลยนะที่เห็นกันนะหล่นทีละตัวสองตัวนี่ไม่ค่อยเจอนะครับแทบไม่เจอเลย อ้าวว่าว6หมุน เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อย่าบอกว่าคืนทุนแล้วโอ้โหยังไม่คืนนะก็คืนแล้วไอ้สัตว์ลืม แต่ตอนนี้ ไม่ต้องออกก็ได้แบบนี้400กว่าเนี่ย ตอนนี้บวก502หมุน โอ้โหอย่าบอกนะ เอ้า6 3,000โอ้โหโมเป็น 6,000 ดาวเขียว 4,200 โอ้โห โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยกู ว้าวซะเยอะเลยนะครับ 2,016 หมุนสุดท้ายโอ้โห20หมุนนะครับ 4,200 15แต่ได้ฟรีในฟรีนะเสียดายนะครับว่าวเยอะไปหน่อยมาจ่ายดอกนั้น 3,000 กว่า โอ้โห step นี้ยังใช้ได้นะครับหรือว่าเทคนิคเลยนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะอิงจาก scatter นะครับเพื่อนๆก่อนซื้อ ก็ทุนเรามา 1,500 ก็จริงแต่ว่าตั้งต้นแค่300นะครับมาเมื่อกลางวันเล่นในของไอจ่าเอี้ยง Channel ไปนะครับแตกมา1,000 กว่าก็เลยมาสานต่อนะครับในช่วงเย็นนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่เคยอัพเลยเกมนี้ Sugar Rush นะครับ มาอัพให้พวกมึงดูกันหน่อยนะสำหรับช่องใหม่นะครับก็โอ้โหฟรีในฟรีนะครับชอบมากเกมนี้ มันเป็นเกมที่อะไรที่สุดๆแล้วนะครับฟินฟรีเพราะว่ายิ่งหมุนเยอะนะครับ ยิ่งแตกเยอะเกมนี้นะครับ มีพีแน่นอนก็นี้ว่าไปเยอะนะครับ ถ้าใจดีหนักกว่านี้มีสิทธิ์แตกหมื่นเลยนะครับก็ bet 15นี่แหละ เสียดายอย่าแม่ว่าวเยอะไปหน่อยอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนก็ช่องนี้เป็นช่องแม่ล่าสุดย้ำกันอีกครั้งนะครับฝากมึงกด sub หน่อยนะ ก็จะเป็นแนวแจกรางวัลเดี๋ยวมาแจกแน่นอนนะครับ แต่ช่วงไหนก็ฝากกดแล้วกันติดตามไว้หน่อยนะครับเพื่อน โอเคเพื่อนก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ